บทสวดที่ห้านะคะ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวนะวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ อะถะโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกา ธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกสัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปะตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมะ โยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปะราชิตสังคันติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโว สมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิ คะเหตวา อินทรีริยานิลักขันติปันทิตาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปรีขัง อินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาวะวิมะลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโข อปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปะลา ปะหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปะริปูเรสันติสันตีติ อัทโขภควตาภิกขูอามันเต เยภุยเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวเอเหสอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิไมหังเอตละหิเยปิ เตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตละปะ เอปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติปตาภะภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอต ละหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสุสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัม พันเตติ โขเตภิกขูภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาต ตัตตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะสัตลีนาโลมหังภะสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา พิญโยปัญจสเตนัตตวา วเนกาปิละวัฏเว ตะโตอายัมตะ ยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันทมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมา ตะตะโตอามันตะยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตภิ เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากัปปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาคาลิสาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจวะโสระสะสหสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโก เวปุลลสะนิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปุยิลุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาตะลัตโถ ตะลัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะ สาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุวิโลตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานา มหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตรัตโถทิเขเนวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจารุโททิสา ทัตทัลละมานาอัตถังสุวเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถา มายากุเตนตุ กุเตนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะ กินนุคันทุนิคันทุจะ อป ปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมติตะลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริย วัชสา เอเตจันเยจะราชาโน คันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาขูนาภสานาคา เวสาลาสหตัชชกา กัมพลัสสตะลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราชาสหสาหรันติ ทิพาทิสาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนมัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสารนะนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิษมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปะละหาลาโทนะมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สามโยธานิพัทพันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปตวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสนากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนางวสโพเศโธสักโกปาคะปุรินทโท สะ ทะเสเตเตทัส ทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง อาทาคูสมทาเทวา ชลมัคคิสิขาลิวะ อริ t ะ เวนทูจะเทวาสหรีจะอมสะจะเท ทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขันตานิปุริคิตวา อาคูอามันทวลาหกา วสุนังวสโกเศโธสักโกปาคะปุรินทโน สเต <coughs> ทะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิ สิขาลิวะ อริฏฐกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมานะอัจจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวะ วาสวเนสิโน ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทัสมามหาสัมมนามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาทาคู หารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาลาหะขะคะชา มิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกายะจัสสสิโน สัมพิกะสัมพิตกาลาภเศรษฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปะนะปะละนิมมิตา ทะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปาวุฒชาติมังขีลังโอคาตินนะมนาสวัง ทัก ทักเขโค ละตะนัง นาคังจันทังวะอสิกาติตัง สุพรัมมาปารมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนะสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมาภิติ ทัตติ อุปปันโน ชุติมะ ชุติ ชุติมันโต ภิมากาโย ยัสสสิโส ทะเสเต ทะเสถะอิสลาอาคู ปัญเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตสัพเพอภิกันเต สินเทเวสพรัมมะเก มะระเสนาอภิ มะระเสนาอภิกามิปัญจกัน กันหัสสามันทิยัง เอถะคัน หะทะพันธะถะราเคนะ พันธะมัตเตเวโว สมันตาปริวาเรถะ เตจะสัพเพอภิกันเต สินสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัญจกันหัสสา มันยังทิยัง เอถะคันหะทะพันธะถะราเคนะพันธะมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปยัสอเปสะยิ ปานินาตะละมัฏหัจจะสลังกัตวาเพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตโตอมันติ ตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะละวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชฌยุง สัพเพวิชิตะสังคามาสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ